สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ค่ะ ดูดวงครึ่งปี 2569 นะคะ ดูดวงคนวันพฤหัสบดีเนาะถ้าตามหน้าไพ่นะคะ จะเห็นว่ามีไพ่7ถ้วย ไพ่ The Fool นะคะ หรือไพ่ราชินีเหรียญด้วยนะคะ เรียกว่า 7 ถ้วยนี้เจ้าโปรเจกต์ เจ้าโครงการ เจ้าไอเดียนะ แต่ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มนะคะ หรือสร้างความโดดเด่นนะคะ ให้กับผลิตภัณฑ์ ให้กับสินค้า ให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าในช่วงครึ่งปีนี้นะคะชาววันพฤหัสบดีเนาะ เรียกว่าไอเดียดีนะ ในเรื่องของงานนะคะ มีความคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่น แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะ อย่าทำอะไรที่มันดูประมาทดูพลั้งเผลอดูเผลอเรอนะคะ หรือว่าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนะคะ อาจจะมีคนมาชักมาชวนคุณในเรื่องของการลงทุน อันนี้ต้องพินิจพิจารณาให้ดีนะ หรืออาจจะต้องหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดี เพิ่มความรอบคอบด้วยนะคะ ให้มองว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงเกิดขึ้นนั่นเอง ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ เรียกว่ายังถือว่ามีความมั่นคงนะ ถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยมีความหน่ายเนาะ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเงินงานมากกว่าเดิมนะคะ แต่เงินเดือนเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะคะ เลยอาจจะกำลังมองหาที่ใหม่นะคะ เพื่อที่จะอยากได้เงินเดือนเพิ่ม อยากได้ที่ที่มีเรียกว่าคุ้มกับสิ่งที่เราทำนะคะ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนจะย้ายยังไม่แนะนำนะ เพราะว่าถ้ายังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณมีโอกาสที่จะตกงานว่างงานได้ด้วยอิทธิพลของไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่ามีโอกาสเนาะ ถ้าเรียกว่าเขายังไม่ ตอบตกลงคุณแบบชัดเจน หรือว่าคุณไปสมัครแล้วยังไม่ได้รอเรียกตัวรอใดๆ อย่าเพิ่งเปลี่ยน อย่าเพิ่งออกจากที่เก่านะ เพราะถามว่าที่เก่ามั่นคงไหม มันยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยง มันความมั่นคงเนี่ยนะคะ มันอาจจะกลายเป็นว่าว่างงานไปเลย โดยเฉพาะใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะ ช่วงครึ่งปีแรกยังมีแนวโน้มว่าอาจจะยังไม่ได้งานนะ หรืออาจจะ ได้แต่แบบเข้าไปไม่กี่วันก็ออกอ่ะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ The Fool มันมีความเป็นเด็กนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งอยู่ที่ไหนไม่ค่อยทนเนาะ เรียกว่าในช่วงครึ่งปีนี้ต้องใช้ความอดทนหน่อยนะ ถึงแม้ว่าจะเบื่อจะเหนื่อยจะใดๆก็ตามแต่ แล้วสิ่งสำคัญต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองด้วย เพราะ7ถ้วยเนี่ยมันมีความเรื่อยเอื่อยเฉื่อยชานะคะ เรียกว่าต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะ รวมถึงต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลามองหาประสบการณ์ให้กับตัวเองนะคะ เรียนรู้นอกห้องเรียน การเรียนรู้อาจจะนอกห้องเรียนนอกตำราก็ได้นะ เหมือนการค้าขายก็เช่นกันนะคะ ต้องสร้างตัวตนตัวเองเนี่ยนะคะ เรียกว่าให้โดดเด่นไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร อาจจะทำอะไรที่มันดูแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครเนาะ เรียกว่าช่วงครึ่งปีนี้เป็นช่วงครึ่งปีแห่งความสดใสร่าเริงนะคะ ทำอะไรที่มันดูไม่เครียดไม่ตึงจนเกินไปนะคะ เรียกว่าอันนั้นอาจจะดึงดูดนะคะ จะดึงดูดได้เป็นอย่างดีเนาะ เหมือนที่บอกนะคะการงานการเรียนเนาะยิ่งถ้าเป็นการเรียนนะต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะต้องเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเรียนต้องตั้งใจหน่อยนะไม่อย่างนั้นมันจะไม่จบอาจจะติดรอติดศูนย์ได้นะคะยิ่งถ้าใครที่อยู่ในช่วงของการ รอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบเนาะเรียกว่าต้องดูหนังสือนะคะตำรับตำราให้มากเลยทีเดียวอย่าประมาทนะคะเมื่อไหร่ประมาทนะคุณตกเหวได้นะคะเหมือนอิทธิพลของไพ่เดอะฟูนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะเรียกว่าได้อิทธิพลของราชินีเหรียญถือว่าผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะหรือบางคนนี่ดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะแต่เดอะฟูกับไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยหาเก่งใช้เก่งเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะแล้วมักจะใช้เงินตามความพึงพอใจตามอำเภอใจอะนะระวังจะใช้เงินเพลินจนเกินตัวนะคะกลายเป็นอาจจะมีหนี้สะสมเข้ามานะคะเพราะว่าความประมาทของเราเนาะไม่วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะเจ็ดถ้วยกับเดอะฟูเนี่ย F เก่งนะอยู่บ้านเฉยๆก็เสียเงินได้นะคะเรียกว่าอาจจะ F ออนไลน์อะไรพวกนี้ซื้อของออนไลน์นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยโชคลาภคนวันพฤหัสพอมีพอได้เข้ามาเรื่อยๆนะแต่เหมือนที่บอกค่ะผู้หญิงจะให้โชคนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนี้เรียกว่าอยู่ในช่วงของคำว่าเช็คเรตติ้งนะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะมีคนคุยเยอะนะคุยหลายคนคบหลายคนแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงไม่ได้จังยังไม่ได้ชัดเจนกับใครนะคะ เรียกว่าอาจจะแบบยังไม่ใช่อ่ะนะ <laughs> สำหรับคุณบางคนนี่ค่อนข้างจะหวงแหนความโสดด้วยนะเพราะ The Fool รักอิสระนะคะไม่ชอบการผูกมัดไม่ชอบการยึดติดนะคะคุยกับใครสบายใจก็มักจะคุยอยู่กับคนคนนั้น ส่วนคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่นี่ต้องพยายามมองหากิจกรรมทำร่วมกันนะเพราะรักมันจะเหงารักมันจะอ้างว้างมันจะรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวนะคะทานข้าวร่วมกันพาคนรักไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะให้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะ รักมันก็จะได้ไม่ดูเงียบไม่ดูเหงาจนเกินไปด้วยอิทธิพลของราชินีเหรียญนะมันมีความเหงานะคะยิ่งถ้าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพจิตสุขภาพใจค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะคนวันพฤหัสนะคะเรียกว่ามันจะมีความเหงาความอ้างว้างความฟุ้งนะคะความคิดเยอะแยะมากมายนะคะเกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยนะคะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเข่าข้อเท้านะคะคนวันพฤหัสวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงนะทำบุญนะคะกับโรงทานหรือการให้ทานแล้วก็ขอพรกับพระแม่ลักษมีด้วยนะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันพฤหัสนั่นเองนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนวันพฤหัสช่วงครึ่งปี 2569 ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ